สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็วันนี้เราจะกลับมาในเรื่องของการดูแลรองเท้าหนังเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามาใน topic พิเศษนะครับ ซึ่งเป็น topic เกี่ยวกับการย้อมนะฮะหรือว่าการทำ patina ในรูปแบบที่ กำลังได้รับความนิยมอยู่ในโลก TikTok นะฮะซึ่งผมไปเห็นคลิปมาก็ค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ก็คือการย้อมนะครับสีด้วย เมล็ดไม่ใช่เมล็ดเป็นกากกาแฟนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมจะเอารองเท้านะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าหนังกลับ suede นะครับ แล้วก็หนังกลับอันนี้เนี่ยจะเป็นหนังกลับที่มีสีเทา แล้วก็ผมเนี่ยเคยลงตัวบำรุงที่มันเป็นสีออกน้ำตาลแดงลงไป แล้วค้นพบว่าสีมันไม่ค่อยสวยมันแบบเป็นเทาๆแดงๆไม่เสมอกัน ก็เลยอยากจะเอามาย้อมให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเพื่อให้มันได้สีที่มันเป็นสีที่เป็น coffee brown ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองใช้ coffee <laughs> ซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟที่ผมเนี่ยกินทุกวันนะครับเป็นเมล็ดกาแฟที่ผมทำ cold brew หรือว่า drip นะฮะพอทำออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะได้ส่วนของกากกาแฟ ซึ่งปกติเราจะเห็นเขาเอาไปขัดผิวเอาไปตากแล้วก็ไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะเอามาทำการ แช่นะฮะเพื่อให้มันได้สีน้ำตาล แล้วก็เอาหนัง suede นะฮะลงไปแช่ในกากกาแฟที่แช่น้ำสีน้ำตาลเพื่อย้อมให้มันเป็นสีน้ำตาลอีกทีหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเป็นวิธีการย้อมที่ เวลาเราออกมาเนี่ยเราจะได้สีที่เป็นน้ำตาลแบบ mid brown ติดเหลืองนิดหน่อยนะครับผสมกับสีพื้นที่เป็นสีแดงผมคิดว่าน่าจะได้สีที่มีมิติพอสมควรเลย ก็วิธีการที่ผมจะทำให้ดูนะครับก็คือต้องเตรียมกากกาแฟมาประมาณนึงผมใช้กากกาแฟเนี่ยประมาณ100 กรัมสะสมมาประมาณสัก 7 วันอะไรเงี้ยก็คือเยอะนะเกือบ 1 กิโลกรัมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปในนี้นะครับ จนมันเนี่ยมีสีน้ำตาลกระจายออกมา จากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาตัวรองเท้าเนี่ยลงไปแช่ในน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็แช่มันไว้สักประมาณ 4-5 วัน เดี๋ยวอาจจะดูค่อยๆดูเป็นวันๆไปนะครับว่ามันมี progress ยังไงบ้างแล้วเดี๋ยว ถัดไปเนี่ยมาดูกันว่าเราได้ product อย่างไรนะครับ โอเคไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ ก็ขึ้นมาอันใหม่เนี่ยก็จะเป็น Chelsea boot นะครับที่ผมเนี่ยเอาไปแช่นะครับลงใน น้ำกาแฟนะครับเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยมีความเข้มขึ้นจากเดิมที่เป็นสีน้ำตาล ตอนนี้จะเป็นสีแบบสีออกเป็นน้ำตาลเคลือบๆหม่นๆอยู่ ซึ่งตัวที่ผมแช่เนี่ยมันจะเป็นกากกาแฟแล้วก็กับน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนเวลาเราแช่ลงไปในอเมริกาโน่เลย ซึ่งสีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยผมจะเห็นนะฮะ คือสีมันจะไม่เสมอกันแบบนี้ แล้วก็จากเทานะ จากเดิมมันเป็นเทาเนี่ย มันก็กลายเป็นน้ำตาลติดน้ำตาลนิดนึง แล้วก็มีเขาเรียกว่าแบบ ความแตกต่างใน texture มากขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยผมมาเอาไปขัดขอบแล้วนะครับ ตอนอันนี้ยังไม่ได้ขัดขอบทำสี สีก็จะแบบมีความซีดๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ผมขัดขอบแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะเอาอันเนี้ยไปพ่นสเปรย์แล้วก็ไปลงพวกน้ำมันหนัง suede คือผมอยากให้สีมันเข้มขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้สเปรย์ที่มันเป็นสเปรย์สีนะ แต่ว่าจะไปใช้น้ำมันที่มันทำให้สีมันเข้มขึ้นมา1ระดับ แล้วก็มันจะได้เป็นอะไรที่ดูเข้ากันกับตัวพื้นที่เป็นสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาทำให้ดูกันในคลิปถัดไปนะฮะ โอเค กลับมาแล้วนะครับกับคลิปของ Shineable.co นะครับ ก็อันนี้เป็น part ที่ผมตัดออกมาในส่วนของหลังจากที่ผมเนี่ยเอาตัวบำรุง หนังกลับนะครับ ลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ตัวหนังกลับตัวนี้นะฮะที่หลังจากที่เราได้แช่ลงบน ตัวน้ำอเมริกาโน่นะฮะที่เป็นกาแฟแล้วก็พอเราเอาขึ้นมาเนี่ย ก่อนหน้านี้สีมันจะค่อนข้างซีดแล้วก็ตรงขอบมันจะค่อนข้างจะเหมือนโดนน้ำเซาะไป ตอนนี้ผมก็ลงตัวบำรุงนะครับโดยที่ผมลงให้มันเป็น ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มน้ำมันฉีดสเปรย์แล้วก็ลงน้ำมันที่เป็นตัวบำรุงหนังกลับจากนั้นเนี่ยก็ขัดขอบเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของ ตัวหนังกลับเนี่ยก็คือจะมีสีที่แตกต่างกันมากนะครับอันนี้ผมลองรูดให้ดูก็จะเห็นว่ามันมีความเข้มขึ้นใน1ระดับนะครับแล้วก็ ตรงนี้มันก็คือดูสวยงามขึ้นดูมีมิติขึ้นนะครับคือผมดูแล้วมันจะมีความเป็น สีน้ำตาลที่ออกมีทางเข้มขึ้นแต่ว่าเนื่องจากไอ้ตัวสีก่อนหน้าเนี่ยของผมเนี่ยมันจะเป็นสีที่เป็นออกน้ำตาลอมแดง ก็จะเห็นว่าคู่ข้างซ้ายอันนี้เป็นคู่ข้างซ้ายนะครับ มันเหมือนกับตัวสีของมันเนี่ยไม่ได้จางออกไปทั้งหมดก็จะเห็นว่ามันจะมีความเป็นน้ำตาลออกแดงนิดนึงนะฮะ สีมันจะไม่เท่ากันกับอีกข้างที่เป็นด้านขวา ซึ่งตัวนี้ผมขัดขอบด้วย ตัว ขัดขอบอันเดียวกันคือสีน้ำตาลเข้มแต่ว่าพอเราจบงานออกมาเนี่ยกลายเป็น2ข้างเนี่ยสีไม่เหมือนกันนะครับคือสีฝั่งซ้ายเนี่ยฮะมันจะมีความแดงกว่าส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะมีความที่มันเป็นสีออกน้ำตาลเทาๆน้ำตาลนะซึ่งผมก็คิดว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่เรายอมรับได้เพราะว่าเราใช้เขาเรียกว่าเป็นแบบวิธีการย้อมแบบธรรมชาติคือเป็น coffee แล้วก็เป็นผงกาแฟเนี่ยเอาไปละลายกับน้ำ แล้วตัวเนี้ยก็คือมันเป็นสีจากเมล็ดกาแฟจริงๆทั้งหมดเลยนะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยคือถ้าดูในกล้องเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะฮะจะเห็น ทางด้านนี้ทางด้านนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะออกเป็นแดงๆม่วงๆนะครับแต่ว่าฝั่งด้านนี้คือจะเป็นสีน้ำตาลออกเทาเลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปทำเล่นกันดูที่บ้านเนี่ยก็อยากจะบอกว่า ลองใช้เป็นวิธีการที่เหมือนกับแช่ให้นานมากขึ้นก็ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราแช่แค่สัปดาห์เดียวอาจจะน้อยเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการเหมือนกับกวนน้ำหรือว่าทำการผสมให้ตัวกาแฟมันฟุ้งมันตีขึ้นมาเพราะว่ากาแฟมันตกตะกอนค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ ควรจะเลือก ตัวหนังกับสีกาแฟเนี่ยให้มันเข้ากัน คือผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยที่ผมเลือกแล้วมันมีติดแดงๆหน่อย เป็นเพราะว่าผมเคยไปย้อมแดงเอาไว้นิดนึง มันก็เลยไม่ออก แต่ว่าด้านขวาออกกลายเป็นสองข้างสีไม่เท่ากัน แต่ผมว่ามันก็สวยดีไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับผมนะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าลองทำเล่นกันรอบหน้าเนี่ย ก็จริงๆวิธีนี้จะบอกว่ามันทำได้กับหนังกลับซูเอดหรือว่าหนังที่เป็นพวกตระกูลนูบัก แล้วก็หนังลาฟเอาเท่านั้น เหตุผลเพราะว่าตัวสีจากน้ำกาแฟเนี่ยมันจะเข้ามาซึมที่ผิวหนังชั้นด้านนี้ได้ดี แต่ว่าถ้าเป็นหนังฟอกแบบด้านในเห็นไหมครับ ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย นี่คือผมมาแช่รองเท้าเข้าไปทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าสีเนี่ยไม่ติดด้านในเลยแม้แต่นิดเดียวนะ รวมถึงส่วนของอินโซด้วย แล้วก็ส่วนของพื้นด้านนอกด้วย สีไม่ติดเลย สีติดแค่ตรงส่วนของหนังกลับ แล้วก็ที่มันมีขนๆเท่านั้นนั่นเองเนาะ ก็เป็นวิธีการที่ทำแล้วเหมาะกับหนังกลับแบบนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บนะ เราเอาสีมา เราจะต้องเอาตัวรองเท้าเนี่ยไปทำความสะอาดก่อน จากนั้นพอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปแช่ใน เมล็ดกาแฟทิ้งไว้ แล้วก็อาจจะแช่มากกว่า1สัปดาห์แล้วกัน แล้วก็ หลังจาก เสร็จปุ๊บนะ เราอาจจะต้องมาตากให้แห้งทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ลงตัวบำรุงให้สีมันกลับแบบเข้มขึ้น แล้วก็ค่อยมาขัดขอบขัดนู่นขัดนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็มันน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีของผมนะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดู คือจริงๆผมคิดว่าเวลาเราใส่ออกแดดเนี่ยก็จะค่อนข้างสวยเลยแหละ คือผมมาลองใส่ทีนึงผมรู้สึกว่า มันสวยเหมือนกัน แต่ว่า ผมอาจจะรู้สึกว่ามันสีสองข้างไม่ค่อยเสมอกันก็ดูแปลกๆ แต่ว่าคือผมไปถามคนอื่นๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดูแบบชัดเจนขนาดนั้น คือเราโฟกัสตรงสีแต่แรกมากเกินไปนั่นเอง ก็ไว้ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารอบหน้าผมได้เจอไอเดียอะไรแปลกๆอะไรก็เดี๋ยวไว้มาเล่นกันคุยกันนั่นเองนะ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ